พาทุกๆท่าน เริ่มต้นในการใช้ Google Classroom นะครับ อันดับแรกก็คือเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วก็ search คำว่า Classroom นะครับ แล้วก็ Google นะครับ นี่นะครับ ก็ มาที่ลิงก์แรกได้เลยนะครับ ตรง Google Classroom ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็เลือกบัญชีที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็เลือก Continue หรือทำต่อตรงนี้นะครับ เท่านี้เราก็สามารถใช้ Classroom ได้แล้ว คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ตรงหน้าแดชบอร์ดของ Classroom ก็จะว่างๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ สร้างชั้นเรียนนะครับ ส่วนที่เป็นผู้สอนเนี่ยจะต้องกดสร้างชั้นเรียน จากนั้นนะครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกทำต่อนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ระบุ ชื่อของห้องเรียนห้องนี้นะครับ อย่างเช่น ปกติผมก็จะระบุ เป็นชื่อรายวิชานะครับ อย่างเช่นเทอมหน้าเนี่ย จะต้องสอน Biochemistry นะครับ ให้กับนักศึกษาพยาบาลรหัส หกสาม นะครับ ผมก็จะใส่ชื่อว่าเป็น Biochemistry เอ็น ยู แล้วก็ หกสาม นะครับ ห้องก็คือ Section นะครับ เรื่องก็ Biochemistry นะครับ แล้วก็ห้องย่อยอีกทีหนึ่งก็ ใส่หก เอ็น ยู หกสาม เหมือนกันเลยนะครับ ผมใช้เหมือนกันทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วก็กดสร้างนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เท่านี้ก็ สามารถสร้างห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็แสดงหน้าต่าง Pop up แสดงฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับว่า ตอนนี้ Google Classroom สามารถตัดเกรดได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็กดรับทราบนะครับ คราวนี้ก็เป็นส่วนต่างๆของ Classroom นะครับ ตรง Stream เนี่ยก็เหมือนกับหน้า ไทม์ไลน์สรุปนะครับ อะไรก็ตามที่เราโพสต์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาไล่เรียง ขึ้นที่หน้านี้นะครับ ก็คืออันเก่าก็จะอยู่ข้างล่าง อันใหม่ที่มีการอัปเดตก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คืองานในชั้นเรียน เวลาที่เรามอบหมายงาน หรืออัปโหลดคอนเทนต์ต่างๆ เช่นวิดีโอประกอบการสอน เอกสาร พวก PowerPoint พี ดี เอฟ นะครับ สิ่งที่ผู้เรียนต้องไปตามอ่านเอง หรือวิดีโอที่เราอัดเพื่อที่ให้เขาดูเนี่ย เราสามารถเอามาใส่ไว้ตรงนี้ได้หมดนะครับ แล้วเราก็สามารถสร้างหัวข้อแบ่งเป็นบทเป็นบทได้ด้วยนะครับ ส่วนแท็บผู้คนนะครับ ตรงนี้ก็คือบอกว่าครูคือใคร นักเรียนคือใครนะครับ ตอนนี้นักเรียนยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนักเรียนเข้ามา เราก็สามารถเชิญนักเรียนได้โดยการ Copy โค้ดตรงนี้นะครับ เราปกตินะครับ ผมก็จะทำการเก็บรหัสไว้นะครับ เพื่อที่จะเชิญนักเรียนเข้ามาเวลาที่เปิดเรียนนะครับ ถึงเวลาที่เราไปเจอกันครั้งแรกเนี่ย เราก็จะสร้างไลน์กลุ่ม แล้วก็แจกโค้ดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาตามโค้ดนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้งวิธีเข้าเรียนในอีกตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็คะแนนนะครับ ตรงคะแนนเนี่ยก็จะมีคะแนนสรุปของนักเรียนแต่ละคนขึ้นมาตรงหมวดนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นปฏิทินนะครับ ว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นในกลุ่มเรียนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีลการส่งงานหรืออชิ้นงานไหนแบบทดสอบไหนนะครับ ต้องส่งวันไหนก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านทาง Google Calendar เกี่ยวกับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นใน Classroom ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถโพสต์เหมือนกับโพสต์ Facebook นะครับ หานักเรียนทุกคนในห้องเรียนนี้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มไฟล์แนบได้ด้วยนะครับ สิ่งที่แนบเนี่ยนอกจากเป็นไฟล์ใน Google Drive แล้วเราสามารถแนบลิงก์ก็ได้ แนบไฟล์จากฮาร์ดดิสก์ในคอมของเราก็ได้ แล้วก็แนบวิดีโอจาก YouTube ก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกกดโพสต์เพื่อที่จะโพสต์ทันทีก็ได้นะครับ หรือจะกดลูกศรเมนู dropdown ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกำหนด เวลาโพสต์ไว้ล่วงหน้า หรือจะบันทึกเป็นฉบับร่างไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเรากดบันทึกฉบับร่างไว้เนี่ยโพสต์นี้ก็จะถูกบันทึกร่างเอาไว้นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นบันทึกประกาศแล้วตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะดูนะครับ เรากดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดคลิกเข้าไปแก้ไขก็ได้ หรือจะกดรูปถังขยะเพื่อที่จะลบทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเข้ามาที่แก้ไขอย่างนี้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราจะตั้งเวลาโพสต์นะครับ กดตรงนี้แล้วก็เลือกกำหนดเวลา เราก็เลือกเวลาโพสต์ได้นะครับ อย่างเช่นอ่านี้ผมจะโพสต์ วันที่ ยี่สิบ เมษายน ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ เวลา เก้านาฬิกา ก็พิมพ์เป็น ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ อย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่กำหนดเวลา โพสต์นี้ก็ยังอยู่ในส่วนฉบับล่างอยู่ แล้วพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะถูกโพสต์ขึ้นมา ตรงหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ตรงหน้า stream ตรงนี้ ตรง header ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบใจรูปนี้เราก็สามารถเลือกรูปใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นธีมที่เขา มีไว้ให้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นนี้ผมเปลี่ยนธีมนะครับ เป็นธีมของ ดี เอ็น เอ ประมาณนี้นะครับ หรืออยากจะอัปโหลดรูปภาพก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเลือก อัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยการคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ สำหรับในส่วนตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงรูปฟันเฟืองเนี่ย เรากดเข้ามาเราก็จะเจอรายละเอียดของชั้นเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ คำอธิบายพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รหัสชั้นเรียนนะครับ เราสามารถมา คัดลอกรหัสชั้นเรียนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าหากเราลืมคัดลอกรหัสชั้นเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็จะเป็นรหัสเดิมนะครับ เป็นรหัสเดียวกัน คราวนี้พอนักเรียนเข้ามาจนครบทุกคนแล้วนะครับ เราสามารถ เลือกปิดใช้รหัสชั้นเรียนได้นะครับ เพื่อที่จะกันคนอื่นเข้ามานะครับ หรือจะรีเซ็ตรหัสชั้นเรียนเพื่อที่จะเปลี่ยนรหัสใหม่ก็ได้นะครับ ตรงตั้งค่า stream ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงหน้าแรกเนี่ย ค่าปกติที่เขาตั้งขึ้นมาให้ก็คือนักเรียนสามารถโพสต์และแสดงความคิดเห็นได้นะครับ หรือเราสามารถเลือกตัวเลือกอื่นก็ได้เช่นกัน อย่างเช่น ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเท่านั้นก็ได้ ก็คือเขาสามารถคอมเมนต์ได้ แต่ไม่สามารถสร้างโพสต์ใหม่ได้นะครับ หรืออาจจะตั้งค่าเฉพาะครูเท่านั้นที่โพสต์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ นั่นแสดงว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับหน้า stream ได้เลยนะครับ ปกติผมก็จะเลือกตั้งค่าเป็นอันที่สองนะครับ ก็คือให้นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็น เพราะว่าอพอใช้งานไปเนี่ย นักเรียนบางคนก็จะกดส่งงานผิดที่นะครับ ก็คือเอางานไปโพสต์ลงหน้า stream นะครับ ก็ จะ ตั้งค่าไว้แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด เอาไว้ใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ค่อยเปิดใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็การ งานของชั้นเรียนใน stream นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนแบบย่อหรือ แสดงไฟล์แนบรายละเอียดก็ได้นะครับ ก็ ให้เป็นแบบละเอียดที่สุดเลยก็ได้นะครับ ตรงแสดงรายการที่ถูกลบเนี่ย ส่วนมากก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือให้เฉพาะครูเท่านั้นที่เห็นรายการที่ถูกลบได้นะครับ ทีนี้ตรงส่วนนี้นะครับเป็นฟังก์ชันใหม่ของ Google Classroom นะครับ ก็คือการตัดเกรดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปถัดไปนะครับ หลังจากการ เสร็จสิ้นการตั้งค่าแล้วก็กดบันทึกนะครับ ในรูปจุด เก้า จุดตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นทางลัดเข้าสู่แอปพลิเคชันของ Google ต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับการใช้งาน Google Chrome ทั่วๆไปนะครับ ตรงขีด สาม ขีดตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น รายการของ ห้องเรียนนะครับ ตอนนี้เพิ่งมีห้องเรียนแค่ห้องเดียวนะครับ แล้วก็จะมี to do list นะครับ ก็คือสิ่งที่ต้องทำสำหรับครูนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเข้ามาในบัญชีของครูหรือผู้สอน สิ่งที่ต้องทำก็จะเป็นรายงานรายการของครูนะครับ อย่างเช่น เราต้องตรวจงานชิ้นไหนบ้าง เราต้องให้คะแนนชิ้นไหนบ้าง งานชิ้นไหน จะส่งหมดเขตส่งวันไหนนะครับ คราวนี้ตรงปฏิทินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปฏิทินของชั้นเรียนนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะลิงก์เข้าสู่ Google Calendar ของชั้นเรียนนะครับ สำหรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ เปลี่ยนการแจ้งเตือนของ Classroom ได้นะครับ ว่าเราจะรับการแจ้งเตือนทางอีเมลหรือเปล่านะครับ ถ้าการแจ้งเตือนมันเยอะเกินไปก็ปิดได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะปิดทั้งหมดเลยนะครับ หรือเราอาจจะเลือกเปิดบางหมวดก็ได้นะครับ เราก็ปิดในส่วนที่มันไม่จำเป็นไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ความคิดเห็นในโพสต์ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าควรจะเปิดตรงความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับงานนะครับ เพราะว่าถ้าหากนักศึกษามีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานเนี่ยก็จะแจ้งเตือนหาเรานะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเปิดปิดการแจ้งเตือนของชั้นเรียนเป็นบางชั้นได้นะครับ โดยการเปิดตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนของชั้นเรียนแล้วก็เปิดปิดนะครับ อันนี้คือปิด ส่วนอันนี้ก็คือเปิดนะครับ คราวนี้ถ้าหากเราสอนมากกว่าหนึ่งชั้นนะครับ เราสามารถเพิ่มชั้นเรียนได้โดยการคลิกที่เมนูตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ชั้นเรียน ก็คือมาที่หน้า Home นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายชื่อชั้นเรียนทั้งหมดที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ถ้าเราจะสร้างเพิ่มนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ยอมรับข้อตกลง แล้วก็กดทำต่อเหมือนเดิมนะครับคราวนี้นะครับก็อีกวิชาหนึ่งที่ผมต้องสอนในเทอมหน้าก็คือวิชาระเบียบวิธีวิจัยของนักศึกษาวิทย์ทั่วไปรหัสหกสิบนะครับ ก็จะพิมพ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดสร้างนะครับเท่านี้เราก็ได้ชั้นเรียนที่สองแล้วนะครับ เราก็มา Copy รหัสชั้นเรียนได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ หรือไม่เก็บก็ได้ ค่อยเข้ามาเอาใหม่ก็ได้นะครับ สังเกตนะครับ รหัสห้องเรียน สอง ห้องไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เรียนก็สามารถเข้าห้องได้อย่างจำเพาะเจาะจงแน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงส่วนนี้นะครับ ตรงชั้นเรียน สังเกตนะครับ ห้องเรียนที่สร้างก่อนจะถูกขยับมาทางขวามือ ห้องเรียนใหม่ล่าสุดก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เท่านี้เราก็สามารถสร้างห้องเรียนได้หลายๆห้องแล้วนะครับ คราวนี้ตรงรูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น Google Drive ที่เก็บไฟล์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับห้องเรียนห้องนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็น เขาก็จะสร้าง Directory ย่อยนะครับ จาก My Drive นะครับ มาที่ Classroom แล้วก็เป็นชื่อรายวิชานะครับ สำหรับรูปกราฟตรงนี้เนี่ย ก็คือตัวสมุดคะแนนนะครับของ รายวิชานี้นะครับ ตอนนี้คะแนนยังว่าง เพราะว่ายังไม่มีผู้เรียนนะครับ ก็จะเป็นการสาธิต หน้าตาของ Google Classroom ใน iPad นะครับ อันนี้เป็นตัว Classroom ที่ ผมใช้ในการเรียนการสอนในเทอม ที่สอง ปี หกสอง นะครับ ก็จะมี รายการห้องเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ คราวนี้สำหรับการที่เราจะสร้างห้องเรียนใหม่นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการ แตะที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับที่มุมจอ พอเราแตะขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีปุ่ม Join Class กับ Create Class นะครับ สำหรับ คุณครูผู้สอนนะครับ ก็เลือก Create Class นะครับ หรือสร้างห้องเรียนใหม่นะครับ ปุ่มล่าง จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ตอบรับข้อตกลงนะครับ แล้วก็เลือกต่อไปนะครับ แล้วเราก็ สามารถสร้างห้องเรียนได้เหมือนกันเลยนะครับ กับตัว กับตัวใน พี ซี นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มคลิก Touch ที่ตรง Create ตรงนี้นะครับ อพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกันเลย แต่ว่า พวกแท็บเมนูเนี่ยเขาจะย้ายลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stream Classwork แล้วก็ People นะครับ ตัวแท็บเมนูก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว Setting ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มงานเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มได้ที่เครื่องหมายบวกตรงมุมนี้นะครับ การกลับไปที่หน้า Home นะครับ ก็ให้มา Touch ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ Class นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่สงสัยว่าผมเอาจอ iPad ขึ้นมาอัดบนคอมได้ยังไงเนี่ยก็ต้องไปตามดูคลิปแรกๆเลยนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Lonely Screen AirPlay Receiver นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดง่ายใช้ง่ายนะครับ สามารถเอาหน้าจอขึ้นมาอัดบนคอมได้ แล้ว iPad ท่านไหนถ้าเขียนได้ก็สามารถเขียนบนสไลด์แล้วก็บรรยายสอนไปได้นะครับ สำหรับใน part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ part ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาของ Google Classroom บน Android กันนะครับ นะครับ บนโทรศัพท์ Android นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรายชื่อของ Classroom ที่เรามีอยู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมันจะเป็น Account ที่ผมใช้ในการสอนนะครับ ก็เลยมี Classroom อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็น Classroom ที่ใช้ในเทอมสองของปี หกสอง นะครับถ้าหากเราต้องการที่จะสร้างห้องเรียนใหม่นะครับ ก็ทำได้โดยการคลิก Touch นะครับ ที่ตรงเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนนะครับ ในส่วนของคุณครูหรืออาจารย์ผู้สอนก็เลือกที่สร้างชั้นเรียนข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ ติ๊กแล้วก็เลือกทำต่อนะครับ แล้วเราก็สามารถสร้างชั้นเรียนได้นะครับ จากนั้นก็กดสร้างนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะได้ห้องเรียนห้องใหม่นะครับ อ่า นี่ก็คือห้องเรียนห้องใหม่ เมนูนะครับก็จะคล้ายๆกันกับของ iOS นะครับ แต่จะต่างกันกับใน Computer เพราะว่าถ้าเป็นใน Computer เนี่ย พวกแท็บต่างๆจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าเป็นในมือถือ Android หรือ iOS เนี่ย แท็บต่างๆจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงหน้าแรกที่เขาเข้ามาก็คือจะเป็นหน้า stream ของชั้นเรียนนะครับ ก็เหมือนกับหน้าไทม์ไลน์นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็นงานของชั้นเรียน เราสามารถมาเลือกเพิ่มงาน เพิ่มคอนเทนต์ต่างๆได้ตรงนี้นะครับ รวมถึงเราสามารถใช้โพสต์ซ้ำได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ เรามี หนึ่งวิชาแต่หลาย section นะครับ เราก็สามารถ โพสต์แค่ในชั้นเรียนเดียว แล้วก็สามารถ Copy Post ได้นะครับ สามารถเอาคอนเทนต์เก่ามา reuse ได้นะครับ ตรงผู้คนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อผู้สอนกับชื่อนักเรียนนะครับ เราสามารถเชิญนักเรียนเข้ามาได้นะครับ โดยใช้อีเมลนะครับ หรืออาจจะเข้าไป Copy เอาตัว รหัสห้องเรียนก็ได้นะครับ ส่วนตรงครูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ เราสามารถเชิญคนอื่นมาเป็นผู้ร่วมสอนได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็มีทั้งในคอมใน iOS แล้วก็ Android นะครับ ตรงจุดสามจุดข้างบนนี้นะครับ เป็นปุ่ม refresh นะครับ แล้วก็ส่งความคิดเห็นถึง Google นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่หน้า Stream นะครับ เราสามารถมาเอารหัสห้องเรียนได้ตรงเครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แตะตรงจุดสามจุดนี้นะครับ แล้วก็เลือก ตรงนี้เขาจะมีตัวเลือกใช้แค่ปิดรหัสกับ reset นะครับ เพราะว่าการ Copy ของ Android เนี่ยก็คือเรามาแตะตรงรหัสตรงๆตรงนี้เลยนะครับ แตะแค่ครั้งเดียวเขาก็จะ Copy โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็เอาตรงนี้เนี่ยไปส่งให้ผู้เรียนในกลุ่ม ไลน์ ในกลุ่ม Face หรือเอาขึ้น บน PowerPoint เพื่อที่จะให้เขากดเข้าร่วมชั้นเรียนได้เลยนะครับ สำหรับตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ โทษทีครับ ตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น list ของชั้นเรียนต่างๆนะครับ ที่ยัง Active อยู่นะครับ แล้วก็จะมีปฏิทินนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนนะครับ สำหรับห้องเรียนที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในชั้นเรียนที่เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็คือชั้นเรียนที่เรา ไม่ใช้งานแล้วนะครับ เราสามารถเก็บไว้ในนี้ได้ เพื่อที่จะไม่ให้สับสนกับห้องเรียนที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ อันนี้คือห้องเรียนที่ปิดการใช้งานไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะกลับไปที่ชั้นเรียนที่ยังใช้งานอยู่ แล้วก็กดตรงขีดสามขีด แล้วก็มาเลือกที่ชั้นเรียนนะครับ ก็จะกลับมายังห้องเรียนปัจจุบันนะครับ สำหรับหน้าตาของ Google Classroom บน Android แบบคร่าวๆ ก็ ขอ ยุติไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการใช้งานการเปิดห้องเรียนก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงก็ทดลองทำดูนะครับ แล้วก็ลองแคปหน้าจอหน้านี้มาอวดกันหน่อยละกันนะครับ ว่าสามารถสร้างห้องเรียนได้สำเร็จหรือไม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ